ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับเพจคนเหนือครับวันนี้ยุทธภูมินามวงศ์ครับ มาสัมผัสวิถีชีวิต ชาวอีสานล้านนานะครับ ชาวชนบทนะครับ วันนี้นะฮะประเพณีบุญบั้งไฟนะครับ วันที่ เอ่อเสาร์เอ็ดนะครับพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ผมมาถึงด้านหน้าบริเวณงานนะฮะตรงนี้จะเป็นที่ สำหรับพี่น้อง ปากก้าเมก้านะครับมา ขายข้าวขายของกันนะครับ ไปนี่นะฮะที่นี่นะฮะบ้านปางมดแดงตำบลอ่างทอง อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาครับ ปีนี้จัดงานแบบ original นะครับ คือแบบ ย่อมๆนะฮะเพื่อเนื่องจากว่า ปัญหาโควิด สิบเก้า ฮะยังระบาดอยู่ ดังนั้นนะครับ ทางชุมชนจึงได้ สืบสานวัฒนธรรมประเพณี นะฮะ กองอำนวยการมันตั้งไหน
ตรงไปเลยค่ะ ตรงไปอย่างเดียวเลยค่ะ
ครับครับ ตอนนี้เขาจะไปกองอำนวยการก่อนนะครับ ก็มีขนมนมเนยขายนะครับ เครื่องดื่มอาหารการกินผลไม้รากไม้ขายกันนะครับ บริเวณนี้จะเป็นโซน ขายของนะฮะบริเวณอ่างน้ำนะครับ ของหมู่บ้านนะครับ บ้านปางมดแดง หมู่ที่ หกหมู่ที่เก้า ปางมดแดงบ้านนาเจริญ นะครับเป็นตอนนี้คือบรรยากาศของ ตลาดย่อมย่อมนะฮะตลาดจั่วขาว ขายผลไม้อาหารการกิน นะครับ คนมาร่วมงานนะฮะได้ จับใจ ซื้อของกินของว่านะฮะ มีทั้งอาหารการกิน ผลไม้รากไม้ตามฤดูกาลนะฮะ อันนี้ยำรวมเนาะ ครับเขาไปให้น้อยนะครับเพื่อ ผมจะพาท่านไปที่กองอำนวยการนะครับ ไปปะกับท่านนายกอนุชากาติบนะฮะนายกอบตอ่างทองนะครับ
มาแล้วลงทะเบียนเรียบร้อย
ก็ให้ท่านเห็นบรรยากาศของ
ครับช่วยน้ำแจกก็ท่าน
ตลาดชั่วคราวตลาดย่อมย่อมเป็นวิถีชีวิต การทำมาหากินของพี่น้องชาวบ้าน
วันบัดอาลูน้องน้อง
นะครับ ดูเหมือนว่าด้านหน้าจะเคยจะเป็นกองอำนวยการนะฮะ
เตรียมนะครับเด้อ
กองอำนวยการนะครับ
บังไฟหมู่บ้านสี่หมู่บ้าน
เป็นการสืบสานประเพณีแบบ original แบบดั้งเดิม
มาเตรียมพร้อมไปเลยว่าเวลา
ก็ปีนี้งด
ท่านที่คงที่หูกันแล้วว่าผู้นำแต่ละหมู่บ้านประชุมกันเรียบร้อยแล้ว
ขบวนฟ้อนขบวนแห่ แต่ว่าแต่ก็ยัง
ให้มาเตรียมพร้อมไปเลยว่าถึงเวลาฮอดจุดเลย
สืบสานประเพณีกัน ง่ายๆนะฮะแบบพื้นเมือง
ไม่ต้องรอพอบ้านห้องไฟที่จะตายอยู่แล้ว
ก็ เขาจะไปกองอำนวยการแล้วก็เขาจะไปดู
เออย่านมัน
เปิ่นเตรียมการที่ อ่า ก้างบังไฟนะฮะก้างบังไฟ
ไปสลาไปหาเมียไปทาพี่คนเดียว
นะครับ สังเกตว่าอ๋อหนองน้ำนี่นะฮะเป็นสระน้ำของหมู่บ้านนะฮะ นู่นก็จะเป็นยังเพิง เพิ่งขายของอีกด้านหนึ่งเช่นกันนะฮะ
ไป ไปหาหยังต่อพี่
ครับ
ไปหาเมียไว้ทาพี
อันต่อมาหันว่าจังไรก่อน
อันนี้คือบรรยากาศยามเจ้านะฮะ
ไปหาหน้าไว้ทาอ้ายจะโง่โค้งตาลง
ผมมาถึงประมาณเก้าโมงเจ้า
ไปหาหวีว่า
ก็
เพราะว่าละ
ดูบรรยากาศเมืองเมืองของอีสานล้านนาเขา
ก็ว่าก็ไปหาเฮียชายที่เรา
ของอีสานล้านนานะครับตอนนี้บุญบั้งไฟอีสานล้านนาปางมดแดง
เอาครับ
อำเภอเชียงคำ
เพราะว่าบังไฟไหมกันบ่ได้เว้าเล่นได้เมด
จังหวัดพะเยา ครับ
เพราะว่าตัวคือวางสั่น
นะครับ
ก็ เอาลองไป
เพราะว่าบุญไฟไหมกันบ่ได้มันแมนบ่
เข้าไปดูกองอำนวยการนะฮะไปพบกับท่านนายก
อืม
อนุชากาติบกันสักหน่อยนะครับ
วังไผ่หมู่เก้า
ตัวตัวผมมาเลยครับ
พร้อมเด้อหมู่เก้าเด้อ
อาโมเก้าสมัครเลย